สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมชุดแปลงหน้านะคะ Dmax สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาใส่ตัวตรงนี้นะคะ จะเป็นใส่สำหรับรถ Dmax สองพันสิบแปด นะคะ เป็นกันชนนะคะ กันชนแท้นะคะ สเต็ป Dmax สองพันยี่สิบ ตัดใส่สเต็ปไฟบลูนะคะ สองพันสิบแปด นะคะ รถสีอ่าเป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับลำนี้นะคะ สวยๆนะคะ ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ แล้วก็กระจังหน้า สองพันยี่สิบสอง แท้เบิกใหม่นะคะ เป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะคะ ปีกรับกระจังนะคะ แล้วก็คานกลางตรงนี้นะคะ เป็นตัวคานกลางของ สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นแท้เบิกใหม่เช่นเดียวกันนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ ติดตั้งสนิทเข้ารูปทุกจุดนะคะ สีเนียนๆเลย เดี๋ยวเราให้ดูสีใกล้ๆค่ะ นี่ สีเนียนๆ งานเนียนๆนะคะ งานตัดต่อสนิทเข้ารูปนะคะ เชื่อมนอกเชื่อมในนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้านะคะ สอง สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัดรับมาสำหรับใส่ไฟบลูนะคะ เป็นปี Dmax สองพันสิบแปด นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ ติดถนนใหญ่เลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากแปลงหน้าแต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาหน้าไหนฝากร้านตั้มไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งตัวเลือกในการแปลงหน้านะคะ แบบนี้เลย สวยๆค่ะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ หล่อๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ สีขาวมุก แนวทางของทางการแปลงหน้าของร้าน TUM Auto Shop ติดต่อสอบถามดูรีวิวได้ทางหน้าเฟซหน้าเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ เรามีรีวิวส่งงานทุกวันนะคะ ฝากร้าน TUM Auto Shop นะคะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการแปลงหน้าของเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ